รอชมความปัง เอานางเอกดังเป็นหน้าต้นแบบ ครูเบียร์บินลัดฟ้าทำหน้าใหม่ เรียกได้ว่าไม่หยุดความปังไว้แค่นี้จริงๆค่ะสำหรับเน็ตไอดอลสาวชื่อดังอย่าง ครูเบียร์นุติยายรพันธ์ เพราะก่อนหน้านี้ก็ได้เปิดแบรนด์สบู่เป็นของตัวเอง แถมไม่นานมานี้ก็ได้บินลัดฟ้าไปเที่ยวที่ประเทศเกาหลี ซึ่งนอกจากจะไปเที่ยวแล้ว ครูเบียร์ยังถือโอกาสทำศัลยกรรมด้วย ซึ่งก็ได้ทำทั้งหน้าเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะตา จมูก ปาก คาง โดยเจ้าตัวก็ได้ออกมาไลฟ์สด และเล่าให้ฟังด้วยว่า ได้เปิดรูปของนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมชนกให้คุณหมอดูด้วย และบอกเลยว่าเอาหน้าแบบนี้ค่ะ ซึ่งคุณหมอก็ได้ใช้หน้าของสาวใบเฟิร์นให้เป็นต้นแบบในครั้งนี้ ส่วนค่าใช้จ่ายนั้นครูเบียร์ก็ได้เปิดใจเลยว่าหมดไปครึ่งล้าน แต่เรื่องนี้ก็ยังไม่ได้บอกแฟนหนุ่มอย่างเนเงินค่ะ